สนับสนุนโดยทุกเรื่องประกันภัย ที คิว เอ็ม ช่วยได้
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แป๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Daradaily News ครับผมในวัน Valentine's Day แบบนี้นะครับ
ใช่แล้วโอ้โห ไม่เจอเจอพี่แป๊ะนานมากเลยอ่ะ
เวอร์เวอร์เวอร์
นานกี่วันน่ะสองสามวันสามสามสี่วันเป็นอาทิตย์ <laughs> ก็วันเสาร์เสาร์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเสาร์นี้สามวันภายในอาทิตย์กว่าๆไม่นานเนาะ
อะไรเมื่อวานมันเสาร์ไหม ไม่นานพี่ทำงานพี่ไม่สบาย
อืม อืมงานแน่นเดี๋ยวนี้เขาเป็นซุปตาร์แล้วนะคะ
เอาอีกแล้วเอาอีกคนหนึ่งละ
<laughs>
แหมคนเราก็ต้องเจริญก้าวหน้าสิเนาะน้อยคนนะเล้งที่อยากว่าจะหาคนที่เวลาเราได้ดิบได้ดีแล้วเขาจะจะยินดีไปกับเราด้วยหายาก
อืม ค่ะ ค่ะ หนูยินดีมากเลยหนูคิดว่าในใจว่าเออต่อไปเวลาอยู่กับพี่เบียดจะเลี้ยงข้าวเนาะ
ได้ทำได้
<laughs> ล้อเล่นไม่เอาหรอก
ช่วงนี้เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกๆเยอะไปหน่อย
เออพี่น่าจะเอาเหอะนายมาแล้วก็
ไม่หรอก พี่บอกแล้วพี่บอกกับน้องๆไปแล้วลูกๆไปแล้วว่า
กับ อะไรอะ ว่า
อย่าเอาคืนหนักครับผม
นี่
เออนะอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการด้วยนะครับวันนี้ข่าวสารในวงการบันเทิงของเราจัดเต็มเหมือนเดิมเลยครับ
<laughs> เออ ค่ะ ใช่แล้วและแน่นอนนะคะวันนี้วันวาเลนไทน์เนาะใครที่แบบว่ามีโปรแกรมอะไรหรือว่ามีที่ไหนเขามีการจัดงานอะไรที่น่ารักมุ้งมิ้งเนี่ยถ้ารู้ข่าวทราบข่าวอะไรมาก็สามารถมาแชร์กับเราได้เลยนะคะทาง เอส เอ็ม เอส ของเรานั่นเอง สี่หกสี่สองหกศูนย์ห้า ครั้งละสามบาทค่ะ
ถูกต้องเลยครับผมนะนี่มีโอกาสได้ไปดูเดดพูลแล้วหรือยังพี่ไปดูมาแล้วนะ
โอ้มีแต่คนบอกให้ไปดูเห็นบอกว่าสนุก
พี่อะบังเอิญที่จะคือเราเหนื่อยมากแต่ว่าผู้จัดการเนี่ยอยากจะไปดูมากเลยเราก็เลยอ่ะไปดูไปดูก็ไปดูอะไรอย่างนี้สนุกมากย้ำนะครับผมไปดูภาคไทยที่แรกผมอยากจะดูซาวแท็กนี่แหละอะไรอย่างนี้แต่คิดไปคิดมาเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นหนัง
อืม ค่ะ อ่าแล้วเป็นไง โอ้ อืม ค่ะ
comedy ของต่างประเทศเนี่ย
อืม
ควรที่จะดูเป็นภาคไทยจะดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นมุกของคนไทยที่ภาค
มันจะขำเข้าไปอีกคนภาคอีก อ่าใช่
สนุกมากครับ
เออเดี๋ยวต้องไปดูแล้วเออเผื่อวันนี้วันวาเลนไทน์เผื่อใครแบบคู่รักคู่ไหนยังไม่มีโปรแกรมอะไรลองไปดูหนังเรื่องนี้ก็ได้เนาะ
สนุก ถูกต้องแล้วรวมไปถึงในช่วงของภาพยนตร์วันนี้เนี่ยลี่เล้งกับแปซาก็มีมาให้อัปเดตเช่นกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็แน่นอนนะมีข่าวเยอะแยะมากมายเลยเป็นวันแห่งความรักแต่ว่าเรื่องของดาราที่เขากิ๊กกักกันเหมือนจะคบเหมือนจะเลิกเหมือนจะจีบแล้วเลิกจีบวันนี้ก็มีมาฝากกันหลายคู่เลยทีเดียวเอ
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะไม่ควรพลาดเลยดีกว่าครับผมนะข่าวแรกเลยครับลี่เล้ง
อ ใช่ ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนนะคะยังไม่เป็นข่าวของคู่รักแต่ว่าก็มีบรรยากาศของความรักที่ฟุ้งงานเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานฟุตบอลประเพณีนะคะธรรมศาสตร์กับจุฬานั่นเองครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เมื่อวานบอกเลยว่าสยามเนี่ยโอ้ ยเยอะแยะโป๊ะแป๊ะไปหมดเลย
ใช่ไหมล่ะ
เต็มสยามไปหมดเลยเมื่อวานนี่เดินนะแทบจะไม่ได้ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยนะ
เอ อ คนหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
ตาลุก ตาลุกตาวาวไปหมดแล้วก็จะไม่ได้ทำไมคนเยอะจังอ๋อเขามีประเพณีนะฟุตบอลธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองครับจบไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็อลังการสุดๆเลยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีนั่นเองครับผมจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดที่จัดขึ้นที่สนามสุพัชลาไสยเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยกิจกรรมเริ่มขึ้นกันตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงนั่นเองครับซึ่งงานในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการจัดแสดงนะออกทางการเมืองนะของนักศึกของนิสิตนักศึกษาผ่านการแปลตัวอักษรแล้วก็ขบวนพาเหรดนะล้อการเมืองเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาครับส่วนไฮไลท์ของงานนี้เนี่ยถือได้ว่าการแข่งขันฟุตบอลระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยในเวลาประมาณสี่โมงนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ โดยนะคะจากสถิติในการพบกันค่ะ ธรรมศาสตร์เนี่ยคว้าชัยชนะไปนะคะ ยี่สิบสาม ครั้ง ส่วนจุฬาเนี่ยชนะไป สิบหก ครั้งนั่นเอง แล้วก็ยังมีเสมอกันนะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ครั้งค่ะ ซึ่งในครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นี้นะคะทางธรรมศาสตร์ค่ะสามารถคว้าชัยชนะนะคะโดยเอาชนะจุฬาลงกรณ์เนี่ยไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับฝั่งเจ้าภาพเองนะคะอย่างธรรมศาสตร์เนี่ยงานนี้ค่ะเขาบอกว่าได้นักเตะทีมชาติไทยมาร่วมหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
ซึ่งนำทัพโดยนะคะสารัตอยู่เย็นโอ้โหคนนี้นี่อย่าว่าแต่เรื่องของฝีไม้ลายมือในการเตะบอลหน้าตาก็ดีเล่น เอ็ม วี มาแล้วด้วย
อืม
อ่ายังไม่พอนะคะยังมีชนาทิพย์นะคะมีอดิศักดิ์มีอดิศรผสมกับขุมกำลังนะคะจากครั้งที่แล้วค่ะอย่างราชานนท์ศรีนอกแล้วก็ชนานันท์นะคะโดยมีอภิเชษฐ์พุตานเนี่ยเป็นกัปตันทีมให้ด้วย
ว้าวส่วนทางฝั่งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผมนะก็ส่งขุมกำลังหลักนะที่เป็นผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างธีรเทพวิโนไทยนั่นเองครับผมแล้วก็ตามมาด้วยวุฒิชัยทาทองครับปิยชาตินะธามพันธ์รวมไปถึงนักเตะหน้าใหม่อย่างทิติพันธ์พ่วงจันทร์นั่นเองครับแล้วก็ปฏิทานปิ่นเสริมสุดศรีนั่นเองครับพร้อมด้วยกับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
การท้าแข้งเนาะกับบางรายกับทางทีมจุฬาจุจามจุรี
จามจุรียูไนเต็ด
ใช่เลยครับผมนะเป็นการที่ศึกนะเขาบอกว่าเป็นสอง
ค่ะ เป็นศึกดิวิชั่นสองอีกด้วยคุณผู้ชมซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีดาราที่มาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายอย่างรุ่นเก่ารุ่นเดอะเลยเนี่ยอย่างคุณนีโน่เมทินีนะคะนี่ก็เป็นศิษย์เก่าเหมือนกันแล้วก็มีคุณปันปันสุทัศตาด้วยโอ้โห
ใช่ ครับ อ๋อน้องปันปาน
มีแต่คนหน้าตาดีจริงๆ
รวมไปถึงนั่นเองครับผมนะหลานของผู้บริหารของเรานั่นเองครับนะก็คือคุณแคทเนาะรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเป็นคนที่เชิญออยู่ในขบวนด้วยแต่แปมไม่แน่ใจว่ามีมี
ค่ะ เป็นเป็นผู้ที่เชิญพระเกี้ยวอันนี้คือเรียกได้ว่าได้รับเกียรติสูงเลยทีเดียวนะในการอัญเชิญพระเกี้ยวไม่ธรรมดานะคะ
ครับผม
เพราะแน่นอนว่าหลายคนรู้อยู่แล้วว่าจุฬาลงกรณ์นะสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เขานับถือกันนั่นคือเรื่องของการเออเออเป็นพระเกี้ยวนั่นเองเพราะฉะนั้นในการพิธีการเตะบอลครั้งนี้เนี่ยซึ่งเป็น
พระเกี้ยว
ปะฟุตฟุตบอลประเพณีเนี่ยนะการที่ได้อัญเชิญพระเกี้ยวเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าได้รับเกียรติสูงสุดเลยทีเดียว
เดี๋ยวดูหน่อยสิว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศในงานกันสักนิดหนึ่งเนาะ
อ๋อ นี่ไงนี่ไง ทีมที่อัญเชิญพระเกี้ยวก็จะอยู่ในทีมนี้นี่แหละเป็นทีมพาเหรดเนาะ
เก็บไปอีกนะก็เป็นืเกียรติแล้วแล้วก็รู้สึกเลยนะว่างานประเพณีทุกๆปีที่จัดขึ้นเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะทั้งฝั่งของธรรมศาสตร์เองแล้วก็ฝั่งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันด้วยครับแล้วก็สีสันน่ะที่บอกได้เลยว่ามีกันทุกปีเลยนั่นก็คือเรื่องของลีด
อ ม ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ลีดธรรมศาสตร์ลีดจุฬาเนี่ยเขาคัดกันแบบคัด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 เออนี่นี่มีลูก่ชายผมด้วยนะครับในนี้ที่เมื่อกี้ครับผมเอ
อืม ค่ะ ใช คนไหนอะ ถือลูกบอลใช่ไหม โอ้โห
อ เก๋ไปอีก
ลดเนาะนี่แหละคือความคลาสสิกนะของประเพณี
อ๋อ นี่คือความคลาสสิกรู้ไหมกว่าจะคำว่าคลาสออกมาเนี่ย
ทำไมอะ
นี่คือความคันนะบอก <laughs> คิดว่าใจแบบใจไม่ใจไม่ดีนี่ว่าจะโดนด่าอีก
ไม่ใช่ สิ ไม่ใช่ คลาสสิก ไม่ใช่แหมพี่แป๊กก็อย่าร้อนตัวไม่เอานะ
นี่จริงๆแล้วเนี่ยปีก่อนๆเนี่ยถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ถ้าเกิดเรียนจุฬาหรือว่าธรรมศาสตร์เนี่ยผมว่าผมจะลงเป็นนักฟุตบอลเหมือนกันนะครับ
เออ ค่ะ พี่จะไปเป็นลูกบอลให้เขาเตะหรือไง
ผมจะผมผมจะลงเป็นนักฟุตบอลนะผมจะเตะ
ยังไงอ่ะโอ้
เงี้ยเออถ้าท่าก็ไม่ได้แล้ว
ย บอลอัดหน้าเลยเรียบร้อย
เด็กๆผมก็เล่นนะครับบอลอ่ะพอทำจมูกไม่เล่นได้ไม่เล่นไม่ได้เลยกลัว
อ๋อ นี่ไง
ทำไม
อัดหน้าปากปะ
กัด
ขนาดไม่เล่นฟุตบอลน่ะยังโดนเตะอัดหน้า
ก็วันนี้เนี่ยผมไป พาน้องชายผมไปคัดนักฟุตอ่านักบาสมา
เออ
ไอ้แล้วก็อุ้ยดูนะตื่นเต้นแบบไปก็ไป
ไปโรงเรียนลิเลงด้วยสตรีวิทยาสอง
เป็น เป็นกำลังใจให้กับน้องแต่สักพักหนึ่งปึ้งปึ้งปึ้งลูกบาสมา
อ่า ค่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าอยู่กลัวลูกบาส
กลัวบาสกระแทกหน้า
ก็อยู่ๆแบบเอ้ยมันส่งกันแล้วมันเลยมาโดนใครจะรับผิดชอบครับจมูกถลำขึ้นไปหน้าผากเนี่ย เออ
เออแต่พี่
กลัวจริงๆลูกบาสเนี่ย
แต่พี่ก็ฟินอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อะผมไปให้กำลังใจน้องชายผม
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะอ่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราพักเรื่องนี้ไว้ก่อนดีกว่าต่อมาเรื่องต่อไปของเรานะคะอย่างที่บอกไปไหนๆวันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วหลายคนอาจจะบอกอุ๊ยช้ำใจจังเลยเป็นคนโสดอยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวใจไม่ต้องเปล่าเปลี่ยวไม่ต้องเศร้าคุณผู้ชมเพราะว่าข่าวอีกหนึ่งข่าวที่เราจัดมาคู่นี้เขาก็ต่างคนต่างแยกย้ายเหมือนกัน
เอาเหรอ
เออไม่ได้เป็นคู่รักเหมือนกันสำหรับคาริสานะคะกับเป้อารักษ์นั่นเอง
อ่าคาริสาสปริงเกตนั่นเองครับผมนะเห็นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณเป้อารักษ์และก็ตัวเธอเองนั้นเนี่ย
เออ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่เราไม่รู้นะว่าด้วยสาเหตุอะไรถึงถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้แล้วก็คือเป็นแฟนกันแล้วมันไม่มันไม่จูมันจูนไม่ตรงกัน
อืม ค่ะ เป็นหรือยังเอาให้แน่นะยังไม่มั่นใจเลย
หรือแค่คุยคุยกัน
เออหรือออกตัวแรงไปหรือยังไง
คือ สถานะ สถานะตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
จนปัจจุบันว่ามันเป็นทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้อยากจะรู้เหตุผลของเขาซะเหลือเกิน
อืม อยากรู้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไปฟังจากปากเจ้าตัวเลยค่ะ
อ่ะไปดูเลยครับ
มากนะพี่แป๊ะ
สวยสวยสวยเอ๊ะแป๊ะคุณห้น้าเขาจังเลยอ่ะเล้ง
โอ คาริสาเดี๋ยวนะ คนนี้เล่นอะไรอ่ะ เล่นเล่นเล่น นึกไม่ออกแต่คุ้นมากอะว่าแบบเล่นเป็นนางเอกด้วยนะ ไม่ธรรมดานะ
คุณคุณอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาให้นะแต่ว่าสวยจริงๆแต่ว่าเห็นก็บอกแบบนี้นะครับส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องคุยกันเรื่องปีนเขากันมากกว่านั่นเองครับสำหรับกิจกรรมที่เขารู้จักกันนะสำหรับตัวคุณเป้เองแล้วก็คลาริสาแหละเนาะเป็นคนแนะนำให้เล่นกีฬานี้แรกๆเองครับผมก็อ่ะเดี๋ยวไปฟังคุณคลาริสาเลยดีกว่า
เออ ใช่ ค่ะ ถูก อืม ค่ะ ใช่ใช่เมื่อกี้ขัดข้องนิดนึง แต่ตอนนี้พร้อมแล้ว ถ้ายังไงเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
ชัดเจนตั้งแต่แรกแต่แรกว่าเราเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราบอกว่าเออเราเป็นแฟนเราเลิกกันแล้วถ้าคนแบบตกใจเราอาจจะงง แต่ว่าเราชัดเจนแต่แรกแล้ว มีคุยกันอยู่เหรอคะไม่ได้คุยกันเยอะค่ะ นอกจากถ้าไปปีนเขาหรือว่าเราอยากซื้ออุปกรณ์อาจจะถามบ้างค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของสเปคค่ะหนูว่าเรามีความฝันเราอยากทำงานด้วยแล้วเหมือนตอนนี้ได้ละครดีๆ แบบหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากทำให้มันดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความรักถ้างานมันดีมันคงดีตามมาเองอะไรเงี้ยไม่ได้มองแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักไม่ได้วิ่งหามันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ปิดนะคะ แต่ว่าเราอยากทำงานมากกว่าค่ะ ยังยังสนุกอยู่เราก็เพิ่งเข้ามาเราก็เรามีความสุขกับมันอะไรเงี้ยรู้สึกว่างานเป็นสิ่งที่เติมเต็มความสุขให้เราได้ เราก็อยากทำเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยเหนื่อยหรือเปล่าคะ <laughs> นั่นไม่น่าจะ hurt พี่เป้ไม่น่าจะ hurt เรื่องความรักนะคะ ให้กำลังใจไหมเหรอคะไม่ได้ให้กำลังใจเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าที่ผ่านมาเช่นเอ่อมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุอาจจะให้กำลังใจเขาแต่ว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรือว่าทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมนะก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณคาริสาและก็คุณเป้อารักษ์เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
hurt นะ
ใช
ก็เป็น่กำลังใจให้กันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าก็ไม่ได้พิเศษอะไรกันขนาดนั้นพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์ก่อนแล้วนี้เขาก็ไม่ได้เป็นที่เราคิด
อ่ะ เหมือนเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงจะห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย แต่ว่าก็มันไม่ได้เป็นแฟนกันตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นห่างกันหรืออะไรมันก็เป็นเรื่องปกติ
เออ
แล้วก็ที่มีคุยกันแล้วอาจจะคุยเรื่องเดียวกันหน่อยนึงคือเรื่องของการปีนเขาอย่างที่เมื่อกี้พี่แป๊ะพูดนั่นเองเนาะ
เออ กิจกรรมของเขาอะเนาะก็
ใช่ชอบเหมือนกัน
อารมณ์เหมือนกับคุณคิตตี้กับคุณนาวินต้าที่เล่นไตรกีฬาด้วยกันแล้วก็ไปเจอกันมันก็เกิดแบบว่าสิ่งที่เราชอบคล้ายๆกันมันคุยกันสนิทสนมกันมากขึ้น
อืมอืมอืม ใช่ ถูก อืม และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ที่อาจจะห่างกันด้วยเพราะว่าสาวคาริสาเองก็บอกงานเข้ามาเยอะ
งานเยอะ
เออ ก็ต้องคว้าโอกาสตรงนี้ไว้ก่อนนะ เรื่องของความสัมพันธ์ ไม่แน่อนาคตอาจจะกลับมาจูนกันติดอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นพี่น้องแบบนี้ตลอดไปก็รอลุ้นรอให้กำลังใจละกันนะคะ
ใช่เลยครับผมนะเกลียดรูปหน้าจอมากเลยเห็นพอดีเลย
<laughs>
เบื่อจังเลยอะ
ผ่านค่ะคุณผู้ชมข่าวต่อไปไม่ไม่ไม่ชอบ
โชว์ไหม
<laughs> ข่าวต่อไปคุณผู้ชมข่าวของหนุ่มคนนี้ซึ่งก็ยังเป็นโสดอยู่เห็นไหมวันนี้เอาใจหลายๆคนที่บอกว่าโอ๊ยวันวาเลนไทน์ฉันต้องเศร้าไหมอย่าเศร้า ถ้าเกิดว่าโสดแล้วดีชีวิตเฮงอย่างหนุ่มคนนี้ก็โอเค
อืม
ไม่ต้องมีคู่ก็ได้เออ
ใช่เลยครับผมนะสำหรับเนี่ยเดี่ยวสุริยนต์นั่นเองครับกับหนึ่งคนนี้ก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยงานลุมกันบอกโห
ค่ะ
สะบั้นหันแหลกมากเลยนะงานเยอะมากเลยเขาบอกว่าละครรุมกันถึงสามเรื่องเลยทีเดียวครับปีนี้เป็นปีเฮงด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวนั้นจะเชื่อในเรื่องของดวงหรือเปล่านะ
จริง ถูกและที่สำคัญนะเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้ก็ยังไม่มีสาวรู้ใจด้วย
จริงเหรอ
ไม่มีแบบเป็นตัวเป็นตนเอาคำอย่างนี้ดีกว่าไหมเพราะก็ไม่รู้ว่าอย่างพี่เดี่ยวเนี่ยจะไม่คุยกับใครเลยจริงหรือเปล่าเออ
เลือกเยอะเหรอเลือกเลือกเยอะหรือเปล่าหรือไม่มีใครมาจีบหรือปิดหัวใจ
เอออะไรยังไงเพราะตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่ข่าวเลิกลาคุณรถเมย์ไป
ครับโอ้โห
ก็ไม่มี คนไหนที่ขึ้นมาแบบชัดเจนมากมาย
อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนื่องในวันแห่งความรักแบบนี้ค่ะต้องขอถามพี่เดี่ยวหน่อยแล้วล่ะว่าตอนนี้ความรักแล้วก็หัวใจพี่เดี่ยวเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงให้อัปเดตเรื่องของผลงานด้วยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีมีงานอีเวนต์งานพิธีกรนะครับ ประมาณนี้เราก็เจอกันได้นะครับ แล้วก็มีละครตอนนี้สามเรื่องครับ มีดาวหลงฟ้าภูผาสีเงิน มีแรงตะวันแล้วก็ไข่มุกมังกรไฟครับปีเฮงตามตามที่นักศาสตร์ที่ดูนะครับ แล้วก็ตามดวงต่างๆครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับเรามากๆเลยครับ ด้วยด้วยครับเป็นเป็นข้อในการเตือนใจเราครับ ถ้าดีก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเรา แล้วก็ถ้าไหนที่ให้เราระวังตัวเงี้ย ก็จะเป็นสิ่งที่เตือนใจให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับผมเราไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพียงเพียงแต่ว่าเราเราภาวนาว่าบอกว่าเอ่อให้เรามีมีชีวิตที่ดีมีความสุขแบบนี้ตลอดไป แล้วก็เราจะปฏิบัติตัวเป็นคนดีนะครับอะไรประมาณนี้ฮะ <laughs> อ่าพิเศษพิเศษเรามีความสุขมากขึ้นนะครับ นะอันนี้อันนี้เป็นอาจจะเป็นความรู้สึกข้างในลึกๆกันนะพอทำงานเราก็มีความสุขทำงานพิธีกรงานละครมาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเงี้ยทุกอย่างดูดูแล้วราบรื่นครับแล้วก็เป็นไปตามที่เราตั้งหวังไว้ครับก็เป็นสิ่งที่ดีก็จะพยายามตั้งใจต่อไปเรื่อยๆครับโอ้วันนี้เลย <laughs> in love เหรอ ก็พยายามอยู่นะพยายามอยู่ใช่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าว่าเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ครับแต่ก็พยายามเปิดเปิดอะไรเปิดทางให้มากขึ้น อย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเราออกกำลังกายใช่ไหมเล่นเล่นกีฬาก็จะอยู่ในยิมในสนามกีฬาแล้วก็มาทำงานก็กลับบ้านประมาณนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็มีไปทานข้าวกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เปิด
พยายามเปิดสังคม
เปิดใช่ใช่ใช่วาเลนไทน์เหรอวาเลนไทน์เขาทำงาน <laughs> ไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับไป ไปอุดรครับ ก็นานแล้วนะครับหลายปีหลายปีเพราะว่าเราก็เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันนี่แหละครับอ๋ออันนี้ไม่นะครับเพราะว่าเราเราพูดคุยในการปฏิบัติตัวต่างๆครับเราก็ให้เกียรติสุภาพสตรีนะทุกๆท่านอยู่แล้วแล้วก็ผมเป็นคนแบบว่าชัดเจนถ้าบอกว่าเราเราเราชอบเรารักเราก็บอกเลยนะเออแต่ถ้าตรงไหนเรายังอยู่ในสถานะของความเป็นเพื่อนอยู่เราก็อยู่ในสถานะความเป็นเพื่อนตรงนั้นนะครับ
ก็มีละครกันถึงสามเรื่องรวดเลยทีเดียวนะครับต้องรอติดตามจริงๆนะสำหรับหนุ่มคนนี้คือเล่นให้น่าสงสารเขาก็เล่นได้นะ
ค่ะ เยอะเนาะ ค่ะ จริง
แล้วก็รวมไปถึงเล่นให้รู้สึกร้ายกาจมากก็เล่นได้
ได้หมด
เออคือเป็นคนที่เล่นได้หมดเลยอ่ะ
ใช
อุยตายละใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยจริงๆ
่ <laughs> อย่าวอกแวกอย่าวอกแวกเรา concentrate ตรงนี้อ่ะแล้วเรื่องของความรักยังไง
ความรักก็เช่นกันครับ
อะไรล่ะ <laughs> เดี๋ยวข่วนหน้าเลย ไม่ใช่เขาบอกว่าความรักเนี่ยก็พยายามอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีสักที แต่จริงๆนะไม่เชื่อหรอกพี่เดี่ยวต้องมีคุยอยู่บ้างเอาจริงป่ะ
โอ้ยไม่ต้องไปไปสู่รู้เขาขนาดแล้วหรอก
ไม่ก็จะบอกว่าเพราะว่าเขาเป็นหนุ่มฮอตอย่างนี้ไงสาวๆก็ต้องน่าจะชอบอย่างนี้หรือเปล่าเออไม่ต้องเขียนไม่อยากให้
ปากกาอยู่ไหน นี่นี่มานี่
อะไรอะรู้เหรอ inside เหรอแป๊บนึงนะคุณผู้ชมยังไง
นี่
อ่ะเห็นไหมก็บอกแล้ว รู้เหรอว่าใคร
หรูสิ
เออ
พี่เคยอย่างงี้
เออเอออ่ะ
เออนี่นี่เจอที่นี่ เออ
จริงเหรอ
เจอนี่เจอที่นี่เจอที่นี่เออ
เดี๋ยวหลังไมค์บอกเลยดีกว่าว่าใคร
นี่นี่เจอที่นี่เออเจอที่นี่
ใครอ่ะ
มีมีหมดเลยก็ยังมียังอยู่ในมือถืออยู่เลย
เออเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน
เออ
อ่ะตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มอยากจะขว้างหน้าจอแล้ว
ก็มันพูดอะไรของมันกันวะ
เออไหนๆถ้ารู้ขนาดนี้ก็บอกมาเถอะอย่างนี้ใช่ไหมอ้ายไม่ได้บอกไม่ได้สิโอ้ย
อยากรู้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่หกสี่สองหกศูนย์ห้า ถ้าบอกก็จะบอกแต่ถ้าไม่บอกก็ไม่บอก
เออ
ลองให้ส่งมาสามบาท อ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าครับผมนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีอะไรให้ติดตามอีกเพียบเลย
ค่ะ